ดีจ้ะทุกคนก่อนอื่นขอพูดตรงนี้ก่อนเลยว่า ใครที่อยากจะทำพวก YouTube หรืออะไรพวกนี้ก็ พยายามเข้านะ <laughs> ทำไมกูมาแปลกๆ คือวันนี้ผมมาสารภาพตรงๆเลยว่าผม ซื้อไอตัว Capture Card ออกมาเพื่อมาต่อกับคอมแล้วเรียบร้อย แต่เนื่องจาก มันมี เหตุการณ์หนึ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นคือเรา ไม่ได้ สังเกตหรือไม่ได้คิดเรื่องของ Type C หรือตัวต่ออะแดปเตอร์ต่อ Type C ตัวที่มันเป็น HDMI ตัวนี้ หรือก็คือตัว ต่อจาก Capture Card ตัวนี้ เดี๋ยวนะตัวจากตัวนี้ คือมันจะต่อตัวนี้แหละ ตามหลักแล้วเดี๋ยว กูก็ มาแบบนี้ แบบนี้ ต่อเสร็จแล้ว นี่คือตัวต่อแบบปกติก็คือเนี่ยใช้ได้แล้ว มีเนี่ยมึงใช้ได้มึงมีแค่นี้มึงใช้ได้มึงเสร็จแต่ย้ำนะว่า ไอ้เฮียเนี่ย มันต้องเป็น 3.0 ขึ้นไป หรือ Type C 3.0 ไม่ใช่ Type C 3.0 Type C 3.0 หมายถึงเครื่องมืออะต้องเป็น Type C 3.0 ก็คือไอ้ตัวก้นที่ไว้เสียบชาร์จอะมันต้องเป็น 3.0 ไม่ใช่ 2.0 แล้วก็เสือกกลายเป็นว่าเครื่องกูเป็น 2.0 เอาไอ้เหี้ย <laughs> กูก็ลืมดูกูสั่งมาแล้วกูก็ลืมดูกลายเป็นว่ากูก็ ซื้อมาใช้ในอนาคต <laughs> กลายเป็นว่ากูต้องเก็บไอ้นี่ไว้เข้ากลุ่มก่อนแล้วเอาไปใช้ในอนาคตว่า ในอนาคตกูต้องซื้อเครื่องใหม่แล้วล่ะแต่คือแบบกูเก็บมันให้กูเข้ากลุ่มก่อนก็คือสายเฮี้ยเนี่ยเก็บเข้ากลุ่มชัวร์เนี่ยไอ้สายเฮี้ยนี่เก็บเข้ากลุ่มชัวร์ส่วนไอ้เฮี้ยเนี่ยกูซื้อใหม่แน่นอนเพราะ มันก็ภาพไม่ค่อยชัดหรอก เราซื้อมากับแบบ stream ในอนาคตคือแบบเนี่ยเรามีตัว capture card ตัวนี้นะ stream แบบ stream ง่ายๆทำง่ายๆอย่างเงี้ยแต่ที่ไหนได้เหี้ยคือมึงใช้ได้แต่ซื้อเครื่องกูใช้ไม่ได้แทน เอาเป็นว่า เราก็จะกลับไป stream แบบปกติก็ น่า stream แบบ live stream แบบปกตินั่นแหละแต่คือแบบว่ากูก็อยากแบบว่ากูก็อยากแบบ stream เห็นหน้าจอแบบพวกมึงคุยกับพวกมึงด้วยแต่ก็ทำไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ย สัตว์ ของดีของมันมาดีนะแต่เสือกเครื่องกูห่วยนะก็มันเก่าแล้วครับโทรศัพท์ผมมันเก่าแล้วตั้งแต่ ประมาณ2ปีที่แล้วอ่ะ Samsung Galaxy A5G อ่ะ A5 2G อ่ะ มันก็นานแล้วนะก็แบบว่ามันก็นะ คือเอาจริงๆก็จะมาบอกว่าถ้าใครอยากจะเป็นสตรีมเมอร์อะไรพวกนี้ก็เช็คอุปกรณ์ดีๆว่า มันตรงกับรุ่นที่เราจะใช้ไหม <laughs> อันนี้กูพลาดเองด้วยอ่ะ ก็ เอาตามจริงก็มันใช้ได้มันใช้ได้แต่กูซื้อผิดกูซื้อผิดไม่ใช่กูซื้อผิดแต่กูไม่ได้ดูเครื่องตัวเองด้วยใช้ได้แต่นะ <laughs> <laughs> มีเกือบครบแล้วนะ มีตัว Type C Type D ต่อจอได้ เรียบร้อยแล้วต่อไปคืออะไร กูมีไมค์กูซื้อไมค์มาแล้ว แต่เหี้ยอะไร เอาชิปหาย กลายเป็นว่าใช้ไม่ได้จ้ะ <laughs> สตรีมปกติเราจะไม่เห็นหน้านะครับถ้าจะสตรีมปกตินะ เราจะไม่เห็นหน้า แต่เวลาเรามีไลฟ์นะ เรามีไลฟ์พูดคุยอะไร เราจะเห็นหน้ากันเนี่ยเพราะกูสตรีมได้โดยผ่านจอคอมนะ แต่ถ้าเกิดสตรีมแบบอยากเห็นหน้ากันระหว่างเล่นเกมคงเป็นไปไม่ได้ หรือแม้แต่ว่า สตรีมได้เสียงของทุกคนนะ แบบเวลาสตรีมก็อยากเปิดแชทคุยกับเพื่อนนะ ก็คงทำไม่ได้ หรือกูจะหาทางเชื่อมต่ออีก เว็บหนึ่งเพื่อดึงเข้าสตรีมก็ไม่รู้ <laughs> กูมาบ่นเลยนะเนี่ยแล้วก็ เนี่ยสายชาร์จเนี่ยสายเนี่ยสายเหี้ยเนี่ย ใครอยากสตรีมหรือเป็นสตรีมเมอร์ก็เช็คสายก้นของโทรศัพท์ตัวเองก่อนเช็ค Type C ของรุ่นตัวเองก่อนว่ามันเป็น 3.0 ไหม หรือเป็น 2.0 ถ้าเป็น 2.0 ก็อย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่ง ความคิดไกลแบบกู <laughs> เอาเป็นคลิปนี้มาบ่นเฉยๆแล้วกันนะขออาดิวแล้วกันนะแล้วที่นี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นหนูทดลองยาฮะผมตัดดู ว่ามันเป็นอะไรบ้างตัว HDMI นะ HDMI ตัวแบบนี้เนี่ย ผมตัดต่อหรือประกอบพวกสายพวกนี้เป็นอยู่แล้ว แต่ก็แบบว่าลื้อหน่อยก็แล้วกัน <laughs> กูสงสัย ว่ากูจะแก้มันได้ไหมแต่คือก็แก้ไม่ได้แหละนะ ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะแบบคลิปบ่นแล้วตอนนี้คือกูมาคลิปบ่นแล้วแบบจะไม่ตัดแล้วกูอัพเลยอย่างเงี้ยอาดิวแล้วกันมา ฮะอาดิว เศร้าใจจัด